มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนำเสนอไปในสนามข่าวเจ็ดสีกรณีที่เรายังไม่ยืนยันฟันธงว่ามันเป็นเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้หรือเปล่าเพราะกำลังตรวจสอบกันอยู่กับกรณีไปยิงโต๊ะอิหม่ามนะซึ่งเป็นอดีตตำรวจที่จังหวัดยะลา ยิงไปคนเดียวเนี่ยคุณผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์มากลับจากละหมาดเสร็จอะไรกำลังจะกลับบ้านบ้านห่างกันกับทางมัสยิดแค่ประมาณสัก200 เมตรเองมั้งยิงไป50กว่านัดคุณผู้ชมมันโหดร้ายมากเลยเมื่อคืนนี้ตำรวจก็คือดาบตำรวจภูอัดราเซมิงอายุ54 ปีเป็นอดีตตำรวจ early retire จากสภ.ลำใหม่ นะปัจจุบันเป็นโต๊ะอิหม่ามประจำอยู่มัสยิดในพื้นที่ตำบลลำใหม่อำเภอเมืองยะลาขี่รถจักรยานยนต์กลับจากละหมาดที่มัสยิด ถึงหน้าบ้านตัวเองแล้วเจอคนร้ายไม่ต่ำกว่า3คนดักซุ่มอยู่ในที่มืดใช้อาวุธปืนกราดยิงใส่ กระสุนถูกตามลำตัวแล้วก็ถูกที่หัวเสียชีวิตอยู่ตรงถนนหน้าบ้าน ในที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่หลายสิบปลอกตำรวจส่งไปตรวจสอบที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน10ยะลาหาความเชื่อมโยงกับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ
ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งเพื่อเก็บหลักฐานทางคดีค่ะพบปลอกกระสุนปืนอีกเกือบ10ปลอกนะคะก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยพบปลอกกระสุนปืนแล้วกว่า50ปลอกค่ะซึ่งมีทั้งปืน M16 ปืนอาก้าแล้วก็ปืนลูกซองยาวนอกจากนี้ยังได้สอบปากคำญาติของคนตายด้วยเพื่อที่จะหาปมสาเหตุแต่ก็ยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นการก่อเหตุของผู้ก่อความไม่สงบหรือไม่นะคะเบื้องต้นให้น้ำหนักไปที่การที่ผู้ก่อเหตุ ที่เข้ามาก่อเหตุในครั้งนี้ใช้ปืนสงครามร้ายแรงก็น่าจะเป็นคนที่ตั้งใจก่อความไม่สงบในพื้นที่นี้แหละส่วนอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุทั้ง3กระบอกเนี่ยต้องตรวจสอบก่อนนะว่าปล้นมาจากเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่ก็คงต้องรอผลการตรวจสอบอยู่ส่วนเรื่องของการติดตามตัวคนร้ายกำลังเช็คกล้องวงจรปิดเพื่อดูทะเบียนรถที่คนร้ายใช้ในการหลบหนีขณะที่ศพของผู้ตายนะคะญาติก็ทำพิธีทางศาสนาอิสลามไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาและที่สำคัญทางญาติก็เรียกร้องขอให้ตำรวจเนี่ยเร่งตามจับคนร้ายให้ได้เพราะถือว่าเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจมากค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ